สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ บรรยากาศทางจังหวัดมหาสารคามแถวหน้า ราชภัฏ ประตูหน้าราชภัฏจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มาติดไฟแดงนะครับ หน้า มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ บรรยากาศก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ การจราจร แต่ว่าการจราจรนี่สามารถ เดินทางไปได้สำบายครับบ่ติดขัดครับพี่น้อง มื้อนี้ไปส่งเด็กน้อยมาแต่โรงเรียนแล้วครับ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากครับ ตรง สามแยกครับราชภัฏหน้าราชภัฏครับ เดินทางต่อไปนะครับ เราก็จะกลับบ้านไปเตรียมตัวไปทำงานต่อครับ ผมมื้อนี้วันศุกร์ ขอให้มีความสุขทุกท่านในการรับชมคลิปนะครับ หรือว่าเหตุงานครับก็ขอให้ปังๆครับมื้อนี้ ก็จะมาเจอการทำถนนนะครับของสร้างเฮ็ดถนนครับ เพื่อ ให้เดินทางไปได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับผม หน้าฝนครับ บรรยากาศถนนก็จะวิ่งได้เลนเดียวนะครับ เลนในแต่มันเป็นสี่เลนนะครับ แต่ว่ามันเละ อ่าขับได้เลนกลาง เขายังบ่ทันเกรดออก บรรยากาศนี่แดดบ่ทันออกครับ แดดบ่ออกครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ บรรยากาศดีครับ หน้าฝนก็จะประมาณนี้แหล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง อันนั้นเข้ามาจากประตูแรก ทีนี้เราก็จะมาเจอประตูชัยประตูทางเข้าเมืองครับซึ่ง อันนี้ให้เบิ่งตรงนี้ก่อนครับ เป็นหน้าวิทยาลัยพละ ครับ เขาก็จะเฮ็ดถนนตลอดเส้นเลยเส้นนี้เฮ็ดใหม่ครับ เพื่อความสะดวก ปลอดภัยในการเดินทาง อันนี้เป็น ประตูเมืองทางเข้าเมืองใหม่นะครับ ของมหาสารคามครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ ๆ ครับ สวยงามมากครับ เนี้ยก็จะเป็นตลาดนะครับ ตอนเย็นเราก็จะมาซื้อกับข้าวตรงนี้ไปทำอาหารตอนเย็น อ่าเขาเอ่นว่าตลาดเกษตรเนาะครับเนาะตอนนี้เป็นกระไหซื้อไม่ว่าเป็น ยามคืนเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีอาหาร มีอาหารได้กินได้ด้วย ครับเป็นตลาด ต้นสนมาร์เก็ตครับ เป็นตลาดต้นสนนั่นเองพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็แวะ ทักทายเยี่ยมยามกันได้เด้อครับเด้อครับ ตลาด เกษตรหรือว่าตลาดต้นสนมหาสารคามบ้านเฮาครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสี่แยกนะครับ เอาคลิปความสวยงามตอนเช้ามาฝากครับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ เดินทางไปทำงานก่อนขอให้เฮงๆปังๆ สวัสดีวันศุกร์ครับ